วัดมหาวนาราม เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี เดิมมีชื่อว่าวัดป่าหลวงมณีโชติศรีสวัสดิ์ ภายหลังเรียกว่าวัดป่าใหญ่ และต่อมาเปลี่ยนเป็นวัดมหาวนาราม ตามสมัยนิยม นับว่ามีความสำคัญยิ่งในด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดีและศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดี มาเป็นเวลายาวนานกว่า 200 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพระอารามที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่อินแปลง พระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานี พระครูสารกิจโกศล ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม เมตตาให้ข้อมูลไว้ว่า พระเจ้าใหญ่อินแปลง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง 3 เมตร สูง 5 เมตร งดงามด้วยพุทธศิลป์แบบล้านช้าง โดยองค์พระเป็นปูนปั้นที่เรียกว่าปูนชะทาย คือการใช้ดินโพนผสมกันกับกาวหน้า แล้วนำมาโบกคล้ายกับซีเมนต์จึงนำมาลงรักปิดทอง นามของพระเจ้าใหญ่อินแปลงนั้น หมายถึงพระพุทธรูปที่พระอินทร์มาสร้างขึ้น มีตำนานกล่าวว่ามีทั้งสิ้น 3 องค์ คือ องค์หนึ่งอยู่ที่เวียงจันทร์ องค์หนึ่งที่นครพนม และองค์ที่อยู่วัดมหาวนารามแห่งนี้นี่เอง จากหลักฐานศิลาจารึกวัดป่าใหญ่ ผู้สร้างพระพุทธรูปพระเจ้าใหญ่อินแปลง คือ ท่านพระมหาราช ครูศรีสัจธรรมวงศา พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ได้พร้อมใจกันสร้างแล้วเสร็จ ทำพิธีพุทธาภิเษกและเบิกเนตรแล้ว เมื่อวันอาทิตย์ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 5 จุลศักราช 1169 ปีเมิงเมาตรงกับพุทธศักราช 2350 นบศก เมื่อยามแถใกล้ค่ำประมาณ 15.00 ถึง 16.30 น.เจ้าเมืองอุบลในขณะนั้น คือพระพรหมวรราชสุริยวงศ์เป็นเจ้าเมืองคนที่สอง ซึ่งได้มาสร้างวิหารในวัดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2348 และมาแล้วเสร็จในปีเดียวกันนี้ด้วย หลังจากสร้างวิหารได้ 2 ปี จุลศักราชได้ 189 ตัว พุทธศักราช 2350 ได้ยกฐานะขึ้นเป็นวัดประจำเจ้าเมืองคนที่สอง และในปีเดียวกัน พระมหาราชครูศรีสัจธรรมวงศา จึงได้นำพาศิษยานุศิษย์ก่อสร้างพระพุทธรูปองค์ประธานในวิหารและขนานนามว่าพระเจ้าอินแปง พร้อมกับนำดินทรายเข้าวัด ซึ่งเหตุการณ์ในการก่อสร้างพระเจ้าอินแปลงนั้นได้รับคำกล่าวขานว่าเมื่อช่างได้ปั้นพระเจ้าอินแปลงจนกระทั่งถึงบริเวณพระพักตร์ก็ได้มีฝนตกฟ้าร้องอยู่ตลอดเวลาใกล้จะเสร็จอยู่แล้วเพราะเหลือแต่การตกแต่งให้สวยงามเท่านั้นจึงได้พากันเลิกงานปั้นพระพักตร์ไว้ก่อนจากนั้นได้พากันกลับบ้านพอถึงตกดึกก็ได้มีแสงสว่างเต็มบริเวณวัดไปหมดและเกิดลำแสงพวยพุ่งสู่อากาศผู้คนก็ต่างตื่นตกใจและวิ่งมาดูในวัดก็ไม่เห็นมีอะไรจึงกลับสู่บ้านเรือนของตนพอรุ่งเช้าก็ปรากฏว่า พระพักตร์ที่ยังตกแต่งไม่เสร็จนั้นได้สำเร็จเรียบร้อยสวยงามเป็นอย่างยิ่งพอเห็นเป็นอย่างนั้นชาวบ้านก็พูดว่าเทวดามาสร้างพระอินทร์แปลงร่างมาสร้างแปลงร่างมาเป็นตาผ้าขาวมาสร้างจึงได้สวยงามอย่างนี้ถ้าเป็นคนธรรมดามาสร้างจะไม่สวยงามได้เพียงนี้เหตุนั้นจึงได้ขนานนามว่าพระเจ้าอินแปลงและต่อมาจึงเรียกว่าพระเจ้าใหญ่อินแปลงจึงเกิดความเลื่อมใสและเชื่อมั่นว่าการที่พระพักตร์ของพระองค์พระเจ้าอินแปลงได้รับการตกแต่งจากพระอินทร์ซึ่งแสดงถึงความมหัศจรรย์ในพุทธานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุญบารมีแห่งพระมหาราชครูศรีสัจธรรมวงศาบารมีแห่งเทวานุภาพขององค์อมรินทาธิราช สำหรับซุ้มเรือนแก้วที่ด้านหลังขององค์พระประธานพระเจ้าใหญ่อินแปลงมีข้อความสลักไว้ด้านหลังระบุว่า นางแก้วกาญจนเขตประทุมอรุณวงศ์นางตุ่นแซ่ตั้งหนึ่งตัว นางคำผุยโกสันวิทย์นางแก้วพาประทุมทองนางประสานโทริกิจมีกับอีกหลายคนช่วยเล็กน้อย4ตัวสร้างเรือนแก้วนี้100 บาทสยามพุทธศักราช 2479 พอส่งสีกับนายนาเป็นช่างทำพอส่งสีน่าจะหมายถึงนายโพส่งสีช่างเทียนที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นจากไกด์อุบล เรียบเรียงโดยคุณไกด์อุบล ดังนั้นจึงถือเป็นบุญครั้งใหญ่ที่ในวันที่ 30 เมษายน 2565 นี้ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีจะได้เสด็จมาณวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงวัดมหาวนารามในวันที่ 30 เมษายน 2565 โดยมีการเตรียมการดังนี้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พร้อมด้วยคณะประชุมการเตรียมการรับเสด็จโดยมีพลตรีสรชัชสุทธิสนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 ให้การต้อนรับในการตรวจพื้นที่เพื่อเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีซึ่งจะเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธียกฉัตรประดิษฐานเหนือพระประธานพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงในวันที่ 30 เมษายน 2565 ณ วัดมหาวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้นะคะ ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานด้วยค่ะ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน จังหวัดใกล้เคียง ชาวอุบลราชธานีทุกๆ ท่านนะคะ เป็นมื้อดี มื้อสีปกปัก เป็นเกียรติแก่แผ่นดินของพวกเฮานะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สิได้มาย่างเหยียบบนพื้นดินเมืองอุบลของเฮานี่ ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะคะ ได้มาร่วมเฝ้ารับเสด็จนะคะ มากราบพระผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินนะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โดยพร้อมเพรียงกันเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ขอให้มากันทุกทิศทั่วทางทั่วประเทศนะคะ เรียนเชิญ และพี่น้องชาวอีสานเฮาพลาดบ่ได้เด้อค่ะเด้อ สิได้มาชื่นชมพระบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันเสาร์ที่ 30 เมษายน 2565 ณ วัดมหาวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีเด้อค่ะเด้อ เป็นบุญอีหลี อุ้ย ดีใจหลาย สะอื้นสะออนคักพ่อแม่พี่น้องค่ะ อย่าลืมมารับเสด็จกันหลายๆ เด้อค่ะ มื้อนี้ took zaa ลาไปก่อน กราบสวัสดีทุกคนค่ะ